ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอพีช Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้นะคะ พีชจะพาทุกคนไป vlog กัน ก็เลยแบบว่า เออ มีการแบบอัดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เพราะว่านี่คือยังเพิ่งสระผมเสร็จเลย แล้วผมก็ยังไม่ได้เป่าเลย และกระเป๋าก็ยังไม่ได้จัดเลย วันนี้นะคะ จัดกระเป๋า เพราะว่าเราจะไปสตูดิโอกันค่ะ เดน เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเราต้องกักช่วงไม่ใช่ช่วงกักตัวสิ มันเป็นช่วงที่แบบว่ารัฐบาลสั่งปิดนู่นนั่นนี่ใช่ไหมก็พยายามจะไม่ออกไปไหนมากมาย แต่ว่าพอเราทำงานด้านที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะทุกคน มันคือแบบฉันมองฟ้ามองเพดานมองทุกอย่างคือมันอุดอู้มันอึดอัดมันขาด inspiration ขาด passion ขาดทุกสิ่งอย่างนะตอนนี้คือแบบเริ่มเริ่มมอดและไฟเริ่มมอดแล้วนะคะ ก็เลยจัดการเช่าสตูเลยนะคะ เช่าเหมาทั้งวันไม่ต้องเจอใครไม่ต้องให้ใครเข้ามานี่มันคือของฉันคือแบบเราตั้งใจที่จะพยายามเลี่ยงคนนะคะ แต่ว่าชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป คือก็งงเหมือนกันว่าตกลง สั่งปิดร้านค้าปิดนู่นนั่นนี่ห้ามลงห้ามนั่งแล้วแบบบางธุรกิจก็ยังต้องเปิดอยู่แต่เขาก็ไม่มีคนคือมันแบบมันจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามเออกระจายรายได้นะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บของให้เสร็จก่อนนะคะอ่ะให้ดูก่อนนะคะว่านี่คือกระเป๋าเครื่องสำอางที่ยังโล่งอยู่นะคะ แล้วก็มีกองพัสดุที่ยังไม่ได้เก็บนะคะ แล้วก็ของก็ยังรกอยู่เลย คือช่วงนี้อาทิตย์นี้ก็ยุ่งมากเลยนะคะ แล้วก็แดดๆจะออกไปข้างนอกอีกก็เลย อ่ะรีบจัดก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนกระเป๋าเสร็จแล้วอีกแล้วหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นแบบเครื่องม้วนผมต่างๆเนาะอุปกรณ์ชาร์จไฟเตารีดนะคะ แล้วก็มีไฟตรงนู้นแล้วอันนี้เป็นฝั่งเสื้อผ้านะคะ ก็จะเอาไปเยอะนิดนึงเพราะว่ามีเซตถ่ายแบบงานแฟชั่นนิดนึงว่าแบบเราต้องการเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ ก็ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วจ้าอีกหนึ่งกระเป๋า แกงหมูกรอบไข่ดาวกรอบๆจ้า ถึงแล้วค่ะสตูดิโอนะคะ Co.Lab Studio เวอร์มาก ฉันแบบ ที่นี้เป็นของเราทุกคน ดูสิเหมือนอยู่ทะเลทรายอ้าวเหมือนท้องฟ้าปลอมก็มาเว้ยเมฆแน่นมาก มาถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นสตูนะคะ อีกห้องหนึ่งคือห้องแกรนด์แคนยอนก็จะมีหินแบบว่า หิน มีหินนะคะ แล้วก็มีน้อง อันนี้คือตัวจริงตะบองจริงๆป่ะคะเนี่ย
อันนี้ปลอมอันนี้จริง
อ๋อโอเคค่ะ
คอนโดนางฟ้า
อะไรนะคะ ชื่อคอนโดนางฟ้า
จ้ะ
อ๋อ นี่นะคะ อันข้างในคือจริงอันข้างเพื่อป้องกันไง ป้องกันแบบว่าเออสมมติถ่ายปุ๊บโดนปั๊บ เลือด นะจ๊ะ เฮ้ยมุมนี้ดีมาก เหมือนอยู่แบบไปรีสอร์ทอะไรอย่างนี้เลยทุกคน ไม่รู้ได้ยินไหม <laughs> พูดอยู่ตั้งนานไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวกันก่อนเลยทุกคนคือเล็บมันแบบเริ่มเปื่อยเริ่มลอกแล้วนะคะ ก็ต้องล้างเล็บค่ะ และดิฉัน เอ้าลืมตะไบ คือเราอะก็ ต้องล้างเล็บก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะติดเทปเล็บ ลืมอะอุดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้ว ขอบคุณค่ะ เจนเสร็จแล้วค่ะ สวยงามมากแบบว่า อุ้ยสวย เล็บเสร็จแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยหน้าผมขย่มเองค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้จ้างช่างหน้าช่างผมมานะคะทุกอย่างทำเองได้ จ่ายเงินค่าสตูแล้วนะคะ การเป็นช่างแต่งหน้ามาก่อน เรียนทำผมมาก่อน ทุกอย่างจะต้องแบบว่าเสร็จสับได้ในคนเดียว แล้วนี่เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าเบาๆนะคะ ทุกคนเพื่อถ่ายงานอันแรกก่อนนะคะ เป็นงานแบบแนวเบาๆใสๆนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่ เออ เสื้อก็เปลี่ยนแล้วนะคะ นี่เพิ่งซื้อมาเลยสองร้อยบาท <laughs> ดีมาก ผ้าผูกผมอันนี้ของ Kiehl's นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะถ่ายงาน Kiehl's แล้วก็เดี๋ยวนี้จะลงรองพื้นบางๆ เพราะว่าลุคแรกเป็นงานผิวนะคะ ก็จะใช้ Please Filter เลย นี่ใช้สองสีผสมกันนะคะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เบอร์สองเยอะกว่า เบอร์หนึ่งนิดเดียว เอาแค่แบบว่าพอ bright นะคะ แค่นี้ผสมกัน ก่อนอื่นเติม อันนี้คืออะไร ทัชชอ คืออย่างงานแบบงานโครงการถ่ายอะไรเงี้ยก็ต้อง เติมแต่งกันเข้าไปนะคะปั๊บ เรียบร้อย อันนี้รับบทช่างแต่งหน้าค่ะ <laughs> เปิดโมงช่างแต่งหน้าขึ้นมานะคะ แต่ว่าเรารอฟองน้ำที่ไปชุบน้ำอยู่นะคะทุกคนก็ เดี๋ยวเราลงรองพื้นบางๆก่อน โอเค ฝนตกเล็กน้อยแต่ก็น่าจะทำได้
เป็นฟิลเตอร์ซอฟ
เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งงานนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแล้วก็เปลี่ยนลุคนิดนึงนะคะนี่เติม glitter ไปแล้ว <laughs> ลืมถ่ายแล้วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนลุคนิดนึงแล้วก็ถ่ายงานที่สองกันนะคะ วันนี้คาดหวังไว้สี่งานต้องได้ต้องได้สี่งาน ต่อไปนะคะจะเป็นการไปทะเลทิพย์นะคะ เราเจอโขดหินทิพย์แล้วแล้วเราเจอแสงแดดอย่างเงี้ยก็เหมือนบอกว่าแดดมันสาดส่องจริงๆ แล้วเราก็อ๋อไปกับหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะสี่อ่ะห้าอ่ะหกอ่ะลืม นี่ก็คือจริงๆ ตรงนี้สามารถที่จะถ่ายชุดว่ายน้ำได้เลย ตอนนี้ก็เป็นช็อตโขดหินทิพย์ไปก่อน ก็อ้าวปิดเหรอ อ้าว โอเคได้กินค่ะทุกคน ทำงานเสร็จนะคะ ก็คือเหนื่อยมากและหิวมาก แต่ว่าตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงที่แบบว่าร้านค้าต่างๆ ยังไม่สามารถให้เรานั่งได้นะคะ ก็เลยหาร้านที่แบบอร่อยๆแล้วซื้อกลับบ้านไปกินกันค่ะ กินบนรถก็ได้ อะไรก็ได้หิวมากจังเลย ก็แสงดี รถก็มา <laughs> หน้ากากก็ต้องใส่ นี่ฮะ ลุงอาโน เฮ้ยมีผัดกะเพราด้วยนะ คน เงียบเหงามากเลยอ่ะ ในที่สุดเราก็ได้แล้วค่ะทุกคน ได้กิน ได้ของกินกลับบ้าน ในที่สุด <laughs> ดีใจ กลับไปถึงบ้านกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าคิดถึงน้องหมาสองตัวมากๆเลย เมื่อเช้ายังไม่ได้เจอกันใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปเจอกัน นะคะ อะไรอ่ะลูก อย่าทำเจเจลูก ไปไปเข้าไป โอ้ย นั่น อืม มันแบบ
อร่อยไหมอร่อยทุกอย่าง
ลูก number one ลูก number two กลับมาเจอกับหน้าสดนะคะ ขออภัยอาจจะมีการหลีตานิดนึงเพราะว่าถอดคอนแทคไปแล้วนะคะ แล้วก็ขี้เกียจใส่แว่นทาครีมไม่ชมมันจะวุ่นวายนะ วันก่อนมีคนถามถึงแว่นอันนี้นะคะ จริงๆมีคนถามมาเรื่อยๆแหละเวลาที่เราลง story หรืออะไรใส่แว่นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Dior นะคะทุกคน คือมันคุ้มมากดีมาก คือแบบกรอบทนทานทุกอย่างดีหมดเลย แล้วก็ไปซื้อไอ้ตัวที่รองขาแว่นนะคะใน Shopee มาก็ดีงาม แล้วก็ใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะคะ ไม่ถึง สามสี่ ปีแล้วสำหรับแว่นอันนี้นะคะ ก็ชอบมากเลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาลง Night Skin Care Routine ให้ทุกคนชมกันนะคะ แล้วก็เป็นของที่หยิบมาใช้วนไปอะไรอย่างเงี้ย จริงๆของที่สปอนเซอร์ แบรนด์สปอนเซอร์มา แล้วก็มีการหยิบมาใช้อย่างต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ของที่มีที่เต็มโต๊ะก็คือสลับไป แล้วแต่ว่าวันนั้นอะเราต้องการอะไร เริ่มด้วยโทนเนอร์ก่อนนะคะ วันนี้ใช้โทนเนอร์แห่งความชุ่มชื้นค่ะ Lancôme Tonic Comfort อันนี้มันจะมีความแบบฉ่ำๆชุ่มๆนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใช้น้ำตบตัวนี้ ของ ซี เอ แล้วกันวันนี้ เพราะว่าอยากเน้นเรื่องแบบกระจ่างใสนะคะทุกคน พี่ไม่รู้มันโฟกัสหรือเปล่า กระจ่างใสถูกและดีอาพีทให้เป็นแบบ dupe แล้วกันสำหรับใครที่แบบอยากได้น้ำตบหน้าใสนะคะ ถูกและดี อันนี้แพงหน่อยนะคะ แต่ก็ดีมากด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือถูกหาซื้อง่าย อืม แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ Kiehl's Vital Skin Strengthening Super Serum ปลอบประโลมผิวค่ะ จะจบแล้ว Eye Cream วันนี้จะใช้ละแมนะคะ The Eye Concentrate ลดตาช้ำตาโทรม มันมามาหามามีไหมลูก ส่วนลิปมันวันนี้ใช้เป็น uh, Real Barrier นะคะ Extra Lip Balm โอเคจ้ะ กาโม กาโมนิสัยไม่ดีแล้วนะ มันอะไรนั่นนะฮะ อุ้ย ไม่นะ Good night.